สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผมพบกันหลังหลังหวยออก อืมมาพิสูจน์กันว่าเข้ากี่คลิปเข้ากี่คลิปเข้ากี่ตัวนะ ออกตัวไหนออกตัวไหนมาตามกันนะ ห้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้าแม่ห้าศูนย์สี่นะ ห้ายังยืนตำแหน่งเดียวนะ แสน กับร้อยนะ เลขล่างไปที่สามหนึ่งอ่ะไปดูตัวเลขกันดีกว่านะ อย่าพูดมากอย่าพูดมาชมบรรยากาศท้องทุ่งซะก่อนนะ แล้วก็มาฟังคำเตือนกันนะครับผมอ่าคำเตือนนะ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะ อ่ะเลขออกไปแล้วนะ ตามข่าวกันนะใครโชคดีบ้างวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะ เลขรางวัลที่หนึ่งออกไปที่ห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่นะ เลขห้ายืนหลักร้อยกับหลักแสนนะ เปลี่ยนเฉพาะ หลักหมื่นหลักพันแล้วก็สิบหน่วยนะเลขล่างออกที่สามหนึ่งเป็นไปตามคาดนะ ปู่เยี่ยมวางเลขหลวงหลวงพ่อเล็กให้ที่สามหนึ่ง ออกสามหนึ่งตรงๆนะ เลขหน้าสี่สองแปดเลขหลังเฮ้ยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งสี่สองแปด เลขครั้งที่สองเลขหน้านะศูนย์หนึ่งหกเลขหลังนะ สี่สี่เจ็ด เลขท้ายหลังครั้งที่สองนะสี่สองหก อ้าวมีเราให้เหมือนกันนะศูนย์หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่ง ไปหน้านะสี่สองหกสี่หกสองให้เหมือนกันนะ มาอยู่เลขท้าย ใครที่ไปซื้อลอตเตอรี่ ก็คงจะได้ตัวนี้แหละฮะ ให้แปดหกสองก็ให้แปดสองหกก็ให้สี่สองหกก็ให้ สี่หกสองก็ให้นะอ่าสี่สองหกได้นะ อ่ะมาดูกันนะ คลิป ช่องปู่เยี่ยมพารวยเข้าไปกี่คลิปนะ อ่ามาตามชมกันนะ อ่าเลขตามกระแสนะใบสุดท้ายไม่ออกสักตัวนะตามงวดหน้านะ เลขล่างวิ่งที่หนึ่งสิบล้านนะเข้านะ เห็นไหม เข้าหนึ่งถูกนะปากหลักสิบไม่ถูกนะหลวงพ่อเล็กให้หนึ่งสามเม็ดเดียวนะ เข้าที่สามหนึ่งนะ อ่าขีดให้ชมนะ อ่าเปิดไปใบที่สองนะครับผม เรามาดูว่า เลขล่างนะ ล่างให้ที่เก้าหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะ ให้ไปสี่ชุดเข้าที่สามหนึ่งเม็ดเดียวนะ เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมผลออกนะ ผลออกผลออก ออกตัวไหน ออกตัวไหนออกตัวไหน <laughs> อยู่มันอยู่ข้างล่างนะ ห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่นะ กับหนึ่งสามเอ้ยกับสามหนึ่งนะเรียกล่าง ตรงนี้นะ ถูกนะ อ่าสามหนึ่งนะห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ล่างสามหนึ่งนะอ้าวถูกตรงสามหนึ่งนะ เข้าปังร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าตำราเลขหน้าวัวตำราพิชัยยุทธไม่ถูกนะ จับเลขล่างหลวงพ่อเล็กโคราชนะฮะนี่ เลขจับล่างหลวงพ่อเล็กโคราชนะงวดก่อน หลวงพ่อให้ จับได้สี่สองเม็ดเดียวนะ งวดนี้หลวงพ่อสั่งสามหนึ่งสามกับสามหนึ่งห้าสิบใบนะ เข้าที่สามหนึ่งนะครับผม นะ ผมให้ตัวกันที่เก้าหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งนะ เข้าที่สามหนึ่งนะอ่าผลผลผลออกตัวไหน ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่นะอ้าวถูกต้องครับผม อ้าวถูกถูกตัวไหนถูกสามหนึ่งนะ ตรงนี้นะเม็ดเดียว มีสวายช่วยจับ ไม่เข้านะ เข้าเข้าเข้ามุมนี้นะเราเราจับมุมเดียวนะมาดูมาดู มาดู มุมของมิสเตอร์วายนะ นี่เราจับตั้งแต่หก หกสองเจ็ดสอง เรามาดูมุมนี้นะ สามสี่ศูนย์หนึ่งนี่ห้าศูนย์สี่ มาเข้ามุมนี้นะนี่ห้าศูนย์สี่ มุมที่เราไม่จับนะมันมานะ อ่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงมั่งนะ อ่าต่อไป เลขนับถอยไม่ติดนะ เลขนับถอยห้าตัวไม่ติด นับไม่เกินห้ามาตัวไม่ติด เลขคุมมาจากไหนไม่ติดเลขรหัสแทนฝ่ามือนะ อ่ามาติดเลขนี้นะหน่วยบวกสามกับเลขแทนกันนะ นี่นี่นี่สามบวกสามเป็นหกหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนะ จับล่างให้ที่สามหนึ่งสามศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์ อันนี้ให้ คำนวณบนแต่ว่าไม่เขียนล่างให้ในคลิปนะ อ่าเข้าที่สามหนึ่งนะ อ่าคลิปนี้ก็ไม่เข้านะครับผม คลิปไหนอีก อ่าอย่าเพิ่งโทรมาเลยหลวงพ่อนะ กำลังอัดคลิปอยู่นะ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะเรียกคอกหมูก็ เข้าสามหนึ่งตรงนี้นะหนึ่งสองสามนี่มาตรงนี้ อ่ะ เอาแค่นี้ครับผม อ่าคลิปสองคลิปก็ ยืนยันว่า ให้สามหนึ่งออกสามหนึ่งนะ อ่ะเราก็ต้องตามหลวงพ่อเล็กอีกทีนะจับเลข จับล่างหลวงพ่อเล็กโคราชนะเข้า นะครับผม เอหลวงพ่อทำสุดยอดจริงๆนะ อ่าใครอยากฟังเสียงหลวงพ่อนะฟังสักหน่อยดีไหม อยู่ไหนล่ะหลวงพ่อ อ่ะเดี๋ยวค่อยฟังทีหลังนะ จะหมดเวลาแล้วแหละนะ ที่จริงหลวงพ่อให้มาหนึ่งสามสามหนึ่งนะ กลับด้วยหลวงพ่อชอบสิบสามนะผมชอบสามหนึ่งชอบคนละตัวกัน แต่ก็เข้านะ ถ้า เอฟ ซี นำไปเล่นผมก็เลยเขียนลงในเก้าหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่ง นะเข้าเลขล่างอ้าว ดีใจด้วยกับคนที่ได้ล่างนะ บนไม่เข้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอ งวดต่อไปนะงวดหน้าต่อไป สามหนึ่งไม่เป็นไรนะ รอเอางวดหน้ารับรองเข้านี่สามหนึ่งเห็นไหม เรียกหลวงพ่อเล็กแม่ สุดยอดจริงๆนะ อ่ะอำลาพาจากเพียงแค่นี้นะครับผม รับชม ธรรมชาติ สวยสดงดงาม ดีใจด้วยกับคนได้สามหนึ่งครับผม แล้วก็ถ้าหากว่า ท่าน นำไปจัด หาลอตเตอรี่นะสี่สองหกนะ ก็เข้า ที่เรียกหลังนะก็ ก็คงมีคนได้อะนะ ก็ไม่เสียใจนะเพราะว่าคำนวณเต็มที่แล้วมันได้สองหก ตั้งแต่ต้นคลิปได้สองหกนะปลายคลิปได้หนึ่งหกหกหนึ่ง <laughs> เข้าทั้งสองคลิปนะต้นคลิป สำหรับงวดหน้าจะมาตัวไหนเราก็ตามชมกันต่อไปนะ อ้าวขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับฟังรับชมนะหลายๆท่าน เข้ามาชมก็ ไม่ได้ชมเป็นหมื่นเป็นพันนะ อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะ เอ่อเลขสามหนึ่งนะชมแค่ สองสามร้อยนะเห็นเห็นอยู่นะปล่อย ปล่อยวันออกเลยนะครับผม อำลาพาจากเท่านี้นะครับผม โชคดีมีสุขทุกท่านนะเงินเต็มกระเป๋าติดตามคลิปตอนต่อไปกันแล้วกันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว